สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูต้นไทรใบแก้วบอนไซท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ทรงสวยไหมครับ บอนไซ ไทรใบแก้วท่านผู้ชม ทรงสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ ทรงสวยงามมาก ไม่มีต้นเดียวนะครับ หลายต้นท่านผู้ชม ทำสูตรนี้สูตรง่ายเลยนะครับ เราไม่เน้นในด้าน หลักการมากนะครับ เพราะว่าเราทำไว้ชมนะครับ ไว้ชมนะครับ ความสวยงามความ ละเอียดที่เรา สร้างก็สร้างขึ้นมาโดยความชอบนะครับ สูตรนี้เราไม่ได้ไปประกวดอะไรนะครับ แต่งามมากนะครับ สวยงามดูโคนครับ ดูรากท่านผู้ชม เราทำขึ้นนะครับเนี่ย และข้างในนะครับ สวยสวยมาก เราทำหลายต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเรายังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ บอนไซเล็กก็มีท่านผู้ชม ให้ดูบอนไซ ใส่ใบแก้วท่านผู้ชม เห็นไหมดูข้างในด้วย บางท่านก็บอกว่าเป็น ตอไม้นะครับ เป็นตอไม้นะครับ ยังไม่ใช่บอนไซนะครับ แต่เราก็เรียกบอนไซได้นะครับเนี่ย ถึงจะไม่100%นะครับ ก็มีความสวยงามเหมือนมากท่านผู้ชมเห็นไหม เหมือนนะครับ เหมือนต้นไม้จริงนะครับนี่ เราก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ถ้าเราจะทดให้ได้ความสวยงามขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลานะครับ อยากได้ความสวยงามแบบ พื้นๆนะครับ ก็ทำได้ท่านผู้ชมดู ความสวยงามนะครับต้นนี้คือบอนไซใบแก้วนะครับ แล้วก็พาท่านผู้ชมไปดูอีกนะครับ บอนไซอย่างอื่นที่เราทำไว้นะครับ นี่ไงนี่ไง บอนไซที่เราทำไว้เหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เป็นต้นชบานะครับ เวลาออกดอกงามมากนะครับชบานะครับ อันนั้นเป็นใบ ต้น อะไรนะ ต้นนะเราเห็นทั่วไปนะหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ก็ทำแบบสวยงามนะกระถางหินนะครับ เราทำขึ้นเองนะครับกระถางหินนะครับ เห็นไหม ใบเล็กเล็กมากแล้วนี่ นะครับ ต้น ดอกชบานะครับเนี่ย อันนี้เป็น หมากเล็กหมากน้อยนะครับ หมากเล็กหมากน้อย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ไม้เปลือยนะครับ ไม้ตะแบกแดงนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ต้นเล็กๆเนี่ย ตะแบกเลือดนะครับ ก็ทำได้นะครับ สวยงามอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ บอนไซนะครับ เอาไทรใบแก้วบ้านเรานะครับ มาสร้างนะครับ พุ่มก็สวยงามมากนะครับ มองดูเหมือนต้นไม้เลยท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ